ยินดีต้อนรับสู่ Ultimate Sweep ค่ะ สวัสดี พอดีว่าฉันเลือกไม่ได้ว่าจะกินขนมแบบไหนนะเลือกให้ฉันหน่อยได้หรือเปล่าคะ อ่าอืม ถ้าเป็นอันนี้เป็นไงบ้างคะ เหมือนกับคุณเลยล่ะ ฮะ เฮ้รู้ไหมว่าเธอขู่เพื่อนตัวน้อยของเราอยู่น่ะ มอสซี่ไม่ยอมให้เธอไปไหนแน่ๆส่งลูกอมฟรีมาให้พวกเราซะ
นี่ หน้าเคาน์เตอร์เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
นายท่านพัสนีคะ คุณลูกค้ารายนี้เขาบอกว่าอยากได้ลูกอมฟรีนะคะ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมแปะเอาไว้แล้วกันนะ
เดี๋ยวก่อนสิฉันไม่ใช่หมานะฉันหมาป่าต่างหากเล่า
ทั้งสองคนกว่าจะมาร้านนี้สินะ ห้ามหมาเข้างั้นเหรอ เมื่อไหร่สองคนนั้นจะออกมากันนะ
ขอโทษนะ ฉันทำให้พวกเขาจ่ายเงินชดเชยให้เธอไม่ได้ ไม่เป็นไรฉันว่าเธอไม่ได้ตั้งใจหรอกนะ เอาเป็นว่าเราไปซื้อของอย่างอื่นกันต่อดีกว่าเถอะนะ เฮ้ ทิศ นี่เธอทำอะไรเนี่ย
ก็ป้ายเขาเขียนว่าห้ามหมาเข้านี่นะ เฮ้
ไม่ ทิศอย่าทำแบบนั้นอีกนะ เธอดีเกินไป เธอดีเกินไปแล้ว แต่เธอรู้อะไรไหม ตั้งแต่ฉันอยู่ในนั้นแล้ว เธอคงคิดว่ามันเป็นการแสดงมากกว่านะ
แต่เธอก็เป็นจิ้งจอกนี่ มันไม่ต่างกันเหรอ
อ่า ถือว่าเธอได้ใจฉันจริงๆเลย มันเป็นความแตกต่างที่สำคัญใช่ไหมล่ะ พวกเขาไม่ได้ซื้ออะไรไปเลยฮะ
ไม่เป็นไรหรอกกันดอฟ เขาแค่มายืนดูสินค้าเฉยๆนะ
แต่ว่าร้านเราไม่ได้ขายหน้าต่างนี่นะ
นี่ทั้งสองคน นี่มันคืออะไรอะ เป็นมาตรการชั่วคราวนะ พอดีว่ามีลูกค้าก่อปัญหาในร้านเมื่อกี้เนี่ย
อย่าทำแบบนี้อีกนะพัสนิท
นี่เธอยืนหยันเพื่อน้องหมาแฮะ น่าชื่นชมจริงๆเลย ฉันรักหมานะ ถ้านายห้ามสัตว์เข้าร้านคงจะเป็นแมวสิ
เนี่ยแมนมาตัวเองนะ
อะไรเนี่ย นี่เธอมาทำไมกันน่ะ อะไรก็ช่าง แต่นี่มันเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันกับนายเลยพัสนิท หืม เว้นแต่นายจะทำแบบนี้กับลูกค้าคนอื่นนะ ผมตัดสินใจว่าจะมีความรับผิดชอบมากขึ้นกับสิ่งต่างๆที่กันดอฟเรียนรู้นะครับ และผมก็ไม่อยากให้เธอคนนั้นมาสอนเธอเรื่องการลักทรัพย์ด้วยเลยนะ ตอนนี้ฉันเข้าใจละ เธอเป็นคนที่อันตรายที่สุดที่ฉันเคยรู้จักมาเลย
แต่แมวหิวมันก็ไม่ผิดใช่ไหมเล่า